Honda Jazz GK คันนี้ปี 2015 เกียร์ออโต้ ตัวรองท็อปนะครับ V Plus มีโลโก้ H แดง RS เบิกให้ใหม่ ไฟหน้าใส ๆ เลย สีน้ำเงินสวยทั้งคันนะครับ ล้อเวสปอร์ต ล้อแท้ขอบ 16 แค่ล้อก็หลายตังค์แล้ว คันนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับ มีเปิด ปิดล็อกตรงประตูได้ สีสวยเลยครับคันนี้ H แดงข้างหลังก็เบิกให้ใหม่นะ เบิกหน้าหลังเลย แจ๊สก็พับเบาะได้เต็มจุของได้เยอะ ล้อแท้4วงขอบ 16 เดี๋ยวพาชมภายใน มีของแต่งอะไรบ้าง เปิดมาปั๊บ พวงมาลัย multi โลโก้ H แดงนะครับ เบาะยุ่นตัวนอก ข้างหลังก็เป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับพรมหมากรุก คอนโซลนี่เป็นดำแดงเนาะ ทำให้ดูสปอร์ตหน่อย เลขไมล์อยู่ 135,000 โดยประมาณนะครับ เป็น push start แอร์ออโต้มีจอ Honda กล้องถอยหลังใช้ได้ครบหมดนะครับ กระจกมองหลังซูม แผงประตูสวยนะคันนี้ เดิมๆ เครื่องเดิมนะครับคันนี้ ไม่เคย modify มีแค่ remap มาอย่างเดียว ขับสนุกประหยัดน้ำมัน เดี๋ยวพา ฟังเสียงท่อหน่อย ไม่ต้อง คันนี้สนนราคาอยู่ที่ 349,000 นะครับ หล่อๆเลย ตัวรองท็อป ให้ล้อแท้ด้วยนะครับ กุญแจ keyless เติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลย สนใจยังไงสอบถามมาได้นะครับ ฟรีดาวเลยครับคันนี้นะฮะเครดิตดีฟรีดาวไปเลย โอเคนะครับ